อันนี้นะครับก็จะเป็นการต่อ พี เอ็กซ์ ห้าร้อย กับตู้ทะเลที่เป็นกรองหลังนะครับ ซึ่งเราจะใช้ พี เอ็กซ์ ห้าร้อย แล้วก็มีสายยางที่อยู่ด้านในนี้เดี๋ยวเรามาดูข้างในนี้กันนะครับ
ได้แค่นี้เหรอ
อันนี้ก็จะเป็น พี เอ็กซ์ ห้าร้อย แล้วก็ตรงนี้มีท่อ in กับท่อ out ตรงนี้นะครับอ่าจะมีสองท่อตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ มีท่อท่อ in กับท่อ out ตรงนี้โอเคมาที่ด้านหลังตรงนี้จะเป็นท่อ in แล้วก็นี้เป็นท่อ out นะครับ ท่อ in คือตรงตรงนี้ ซึ่งกรองหลังตรงนี้จะแบ่งออกเป็นสามช่อง ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง แล้วก็ช่องที่สามตรงนี้ ซึ่งช่องที่สามอันนี้น้ำจะเข้ามาตรงนี้ครับผม อ่า น้ำเข้ามาแล้วก็ผ่านตัวกรองไปมาผ่านช่องที่สอง แล้วก็ช่องสุดท้ายที่เราจะใช้ก็คือเราเอาปั๊มเนี่ยจุ่มลงไปในช่องสุดท้าย แล้วปั๊มน้ำก็จะปั๊มน้ำออกมาใช่ไหมครับ ปั๊มน้ำออกมาต่อเป็นท่อนี้ เป็นท่อนี้ออกมา แล้วก็ไปที่ in ของ chiller ก็คือเส้นนี้ จากนั้นน้ำที่ออกมาจาก chiller ก็คือเส้นนี้ครับ เส้นนี้ก็จะปูถูกปล่อยออกไป แล้วก็มาต่อเป็นท่อน้ำออกตรงนี้ครับ เป็นท่อน้ำออกตรงนี้ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับการต่อตู้กับตู้ทะเลกรองหลัง